โยสวัสดีครับ พบกับแบงค์ ปรัชญานะครับ ก็ใน EP นี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นสมัครบัญชี Google Ads กันนะครับผมแล้วก็ จะมาตั้งค่าตัว บัญชีให้พร้อมสำหรับในการเริ่มต้นในขั้นต่อๆไปนะครับผมสำหรับที่ใครมีบัญชีอยู่แล้วเคยลงโฆษณาไปแล้ว อันนี้ก็สามารถข้ามคลิปนี้ได้เลยนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่เคยมีบัญชีเลยเนี่ย ก็ลองดูวิธีการนะครับผมว่าทำยังไงได้บ้างนะครับผม เริ่มแรกเลยเนี่ยเราจะต้องมีตัว Gmail ก่อนนะครับผมตัว Gmail ที่เราใช้ทั่วไปนี่แหละครับ เอาอันไหนก็ได้ แต่ถ้าใครยังไม่มีก็สมัคร Gmail ให้เรียบร้อยนะครับผม พอสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้คุณเข้าไปที่ตัว google.com เนาะแล้วก็พิมพ์ Google Ad ได้เลยนะครับผมก็จะขึ้นมาเป็นโฆษณานะครับผมก็คลิกเข้าไป เดี๋ยวผมจะเริ่มทำช้าๆนะครับผม ตอนนี้ผมเริ่มอัดตอนช่วงเดือนตุลาคมเนาะ หน้าตาอาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะครับผมแต่ว่าก็ยังคล้ายๆเดิมอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าต่อจากนี้เนี่ยหน้าตามันเปลี่ยนไป ก็ลองดูแล้วกันว่ามันเป็นประมาณไหน นะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกัน ก็พอเข้ามาที่หน้านี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีตรงนี้ขวามือนะครับผม ให้กดเริ่มเลยนะครับผมทีนี้นิดนึง เวลาที่มันมีแบบนี้นะครับผมพวก เครดิตฟรี 1,500 บาทนู่นนี่นั่นนะครับผมแนะนำอย่างนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าไม่อยากยุ่งยากอะไรแบบนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับผมไม่ต้องไปใช้คูปองเขานะครับเพราะว่าเวลาที่จะใช้คูปองเขาเนี่ยเขาอาจจะมีการตรวจสอบข้อมูลหรือว่าโทรเข้ามา บางทีเราอาจจะไม่ได้สะดวกนะครับผมก็ เอาเป็นตัวเริ่มเลยก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกัน พอกดเริ่มเลยเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้ใส่ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับผม ข้อมูลเบื้องต้นพร้อมกับนะครับพร้อมกับเลขที่บัตรเครดิตตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่สำคัญ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับแนะนำให้ใช้บัตรเครดิตจริงๆนะครับบัตรเครดิตจริงๆคือที่เป็นบัตรแข็งๆเลยนะครับผมโดยที่อาจจะมีข้อยกเว้นบางธนาคารที่อาจจะมีปัญหาบ้างก็คือ ธนาคารกสิกรนะครับผมคือธนาคารกสิกรตัดบัตรกับ Google ไม่ค่อยผ่านแต่ถ้าเกิดใครตัดผ่านแล้วก็โอเคไปนะครับผมแต่พอ บัตรใหม่ๆเนี่ยชอบไม่ผ่านแล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้พวก True Money หรือว่าเป็น ตัวบัตรออนไลน์ต่างๆนะครับอันนี้ไม่ค่อยแนะนำจะแนะนำเป็นบัตรแข็งจริงๆของธนาคารได้ทุกธนาคารนะครับ Master Visa ได้หมด แล้วก็ บัตรเดบิตที่เป็นธนาคารกรุงเทพหรือว่าธนาคารไทยพาณิชย์ แบบนี้ได้นะครับผม พอเข้ามาตรงนี้เรียบร้อยแล้วอะครับผม มันจะมีอยู่ เบื้องต้นก็คือเขาจะให้เรา ตั้งค่าบัญชีนะครับผมทีนี้ถ้าเกิดของใครไม่มีปุ่มนี้เนี่ยมันจะมีปุ่มนี้อยู่ เปลี่ยนเป็นโหมดผู้เชี่ยวชาญถ้าเกิดว่าใครสามารถ กดให้เป็นโหมดผู้เชี่ยวชาญได้เลยเนี่ยก็ดีนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เนี่ยก็ต้องมานั่งตั้งค่าตรงนี้นะครับผมตั้งค่าตรงนี้ก็คือ ตั้งค่าว่า จะมีเว็บไซต์อะไรยังไงคำแนะนำนะครับผมก็คือใส่ไปก่อน ไม่ว่าจะมีแค่ Facebook Page ก็ได้นะครับผมหรืออะไรก็ได้ใส่ไปก่อนเพื่อว่าเป็นการเริ่มต้นนะครับผมก็คือเขาอยากให้เราใส่ข้อมูลนั่นแหละแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป pause แคมเปญนั้นนะครับ ก็คือเขาอยากให้ใส่อะไรใส่ลงไปนะครับให้มันจบไปก่อนเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีปุ่มนี้อยู่ตรงนี้นะครับผมก็กดไปเลยนะครับผม เดี๋ยวในวันนี้เนี่ย ผมจะกดไปเลย นะครับผมก็คือกดเปลี่ยนเป็นโหมดผู้เชี่ยวชาญไปเลย ก็กดตรงนี้ครับแนะนำให้กดนะถ้าเกิดว่ามีให้กด ปุ๊บ ตัว Google Ads จะเข้ามาสู่หน้านี้ทันทีนะครับผมซึ่งก็จะตั้งค่าได้ ง่ายนิดหนึ่งนะครับทีนี้มันมีอีกปุ่มหนึ่งถ้าเกิดว่ามีก็ดีจะได้ไม่เสียเวลาในการตั้งค่าแคมเปญ เพื่อเปิดบัญชีนะครับผมก็คือตรงนี้ มันจะเขียนว่าสร้างบัญชีโดยไม่สร้างแคมเปญนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเตรียมข้อมูลให้ถูกต้องก่อนใน EP ต่อๆไป นะครับผม ก็กดสร้างบัญชีโดยไม่สร้างแคมเปญ พอเข้ามาหน้านี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ดูรายละเอียดนิดนึงเลือกเป็นประเทศไทยเลือกเป็นเวลาเขตไทยเลือกสกุลเงินบาทนะครับผมตรงนี้เลือกให้ดีนะครับผมเพราะว่ามันเปลี่ยนไม่ได้กดส่ง เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการสร้างบัญชีเบื้องต้นก็กดสำรวจบัญชีของคุณ ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาที่หน้านี้ได้แล้วก็แปลว่าสร้างบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วส่วนถ้าเกิดว่า ยังติดปัญหาว่าเขาไม่มีโหมดผู้เชี่ยวชาญให้คลิกแล้วก็ให้ตั้งค่าอื่นๆก็ตั้งไปครับเช่น เอา Facebook Page ใส่ไปใส่คำโฆษณาไปใส่อะไรที่เขาให้ใส่ไปเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเข้ามาหน้านี้ได้นะครับผมแล้วก็พอเข้ามาหน้านี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีตรงนี้อยู่นะครับคำว่าแคมเปญให้กดที่แคมเปญแล้วก็ค่อยไป กดหยุดโฆษณาตัวนั้นนะครับผมเพื่อไม่ให้มันกินเงินเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่าจริงๆกัน ทีนี้ พอหลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมีอยู่ตรงนึงที่อยากให้ทุกคนมาเพิ่มก็คือการตัดบัตรชำระเงินนะครับไม่งั้นเดี๋ยวโฆษณาไม่รัน ให้กดขวาบนนะครับจะมี เขียนคำว่าเครื่องมือและการตั้งค่าตรงนี้อยู่นะครับผมให้กด และ กดไปที่ การเรียกเก็บเงินตรงนี้แล้วก็เขียนกดที่การตั้งค่า ตรงนี้นะครับผมก็ให้เอาบัตรเครดิตของเรามาใส่ให้เรียบร้อยเนี่ยก็ตั้งค่าเป็น จะตั้งค่าเป็นบริษัทตั้งค่าเป็นบุคคลธรรมดาก็ลองดูแล้วกันเนาะ ว่าจะตั้งค่าอะไรยังไงการชำระเงินเลือกเป็นชำระเงินอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็ใส่เลขที่บัตรเครดิตใส่วันเดือนปีใส่ CVC แล้วก็ใส่ชื่อนะครับผมอย่าลืมนะใช้บัตรแข็งนะครับผมแล้วก็กดส่งเนาะทีนี้บางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องนึงก็คือ จะมีปัญหาเรื่องที่ว่าบัตรใบนั้นนะครับไม่เคยใช้บริการออนไลน์ไม่เคยใช้จ่ายต่างประเทศ ก็อาจจะตัดไม่ผ่านนะครับผมตรงนี้อาจจะต้องโทรบอก call center นะครับผมต้องคุยกับ call center ว่าเราใช้บัตรใบนี้นะเพื่อบริการ Google นะรบกวน approve ให้หน่อยถ้าเกิดว่าใครกดแล้วมันตัดไม่ผ่านเนี่ยก็ให้ธนาคาร approve ให้นะครับผม ตรงนี้น่าจะครบถ้วนส่วนใครที่เป็นบริษัทก็สามารถตั้งค่าเป็นตัวบริษัทได้เลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เรา สามารถดึง VAT ตรงนี้ไปใช้ได้แล้วนะครับก็ใส่ข้อมูลภาษีต่างๆไปเนาะแล้วพอสิ้นเดือนก็ปริ้นตัวนี้ไปให้บัญชีใช้งานได้เลยนะครับสมมุติว่าเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย บัญชีเราก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมทีนี้เดี๋ยวผม ขอแนะนำ หน้าตาของ Google Ads คร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับผม พอเราเข้ามาในตัว Google Ads เรียบร้อยแล้วเนี่ย หน้าตาทั้งหมดจะมีประมาณนี้ทางด้านซ้ายมือจะเกี่ยวกับเรื่องของแคมเปญนะครับผมแคมเปญแล้วก็การตั้งค่าที่เป็นแคมเปญต่างๆส่วนทางด้านขวาบนจะเป็นเครื่องมือแล้วก็การตั้งค่าที่เกี่ยวกับตัวบัญชีนะครับหรือว่าพวก conversion พวกกลุ่มเป้าหมายต่างๆหรือว่าการวางแผน keyword ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันใน EP ต่อๆไปว่าเราจะเริ่มต้นแคมเปญได้ยังไงอย่างถูกต้องแล้วก็ได้ผลนะครับผมโอเคแล้วพบกันสวัสดีครับ